สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 14 มกราคมนะคะนักเรียน ในเวลา 9.30 ถึง 10.30 น. เราจะพบกันเช่นเคยในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหน่วยที่ 6 นะคะนักเรียน ในเรื่องของเส้นขนานนะคะนักเรียน โดยคุณครูผู้สอนค่ะ คุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนกันในหัวข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือหัวข้อที่ 8 ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการสร้างเส้นขนานนะคะนักเรียน การสร้างเส้นขนานนะคะนักเรียน การสร้างเส้นขนานให้มีระยะห่างตามที่กำหนด เราจะต้องสร้างเส้นตรงสองเส้นค่ะ ที่อยู่บนระนาบเดียวกัน จะขนานกันนะคะ ก็ต่อเมื่อเส้นตรงสองเส้นนั้นมีระยะห่างเท่ากันเสมอ เราจึงอาศัยระยะห่างในการสร้างเส้นขนานนะคะนักเรียน ในการสร้างเส้นขนานนะคะนักเรียน โดยเราจะสร้างเส้นขนานนะคะ ให้มีระยะห่างตามที่โจทย์กำหนดมานะคะนักเรียน ซึ่งตัวอย่างเช่น โจทย์บอกให้สร้างเส้นตรง ให้ขนานกับเส้นตรงกข โดยให้มีระยะห่างจากเส้นตรงกขคือ 5 เซนติเมตร ดังนั้นโจทย์จะให้เส้นตรงกขเรามา และให้เราสร้างเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง ที่ขนานกับเส้นตรงกข และห่างจากเส้นตรงกขก็คือ 5 เซนติเมตรนะคะนักเรียน ขั้นตอนที่ 1 นะคะ วิธีการสร้างก็คือขั้นตอนที่ 1 โจทย์ให้เส้นตรงกขมาแล้วคือเส้นนี้ถูกไหมคะนักเรียน เราก็จะเอาไม้ฉากค่ะ ไปวางที่จุดก ไปวางที่จุดก โดยให้จุดที่เป็นศูนย์นะคะ อยู่ที่จุดกไก่ จากนั้นนะคะ เวลาวางเนี่ย เราต้องวางให้ตั้งฉากกับเส้นตรงกขด้วยนะคะ นักเรียนไม้ฉากที่เราเอามาวางนะคะ ส่วนของไม้ฉากเนี่ยจะต้องตั้งฉากนะคะ กับเส้นตรงกขของเราด้วยนะคะ ไม้ฉากนะคะ เราก็จะเอามาจากอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่เป็นครึ่งวงกลมอะนักเรียนจะมีไม้ฉาก ไม้ครึ่งวงกลมอยู่ในถุงเดียวกันนะ เวลาเราซื้อนะคะ เราก็จะเอาไม้ฉากมาใช้ในการสร้างเส้นขนานนะคะ นักเรียน แล้วนักเรียนก็วัดจากจุดกอไปค่ะ วัดขึ้นไป 5 เซนติเมตรค่ะ เพราะว่า โจทย์บอกให้สร้างให้มีระยะห่างจากเส้นตรงกขคือ 5 เซนติเมตรใช่ไหม เราก็วัดขึ้นไปค่ะ 5 เซนติเมตร เสร็จแล้วเราก็จุดไว้ค่ะนักเรียน จุดไว้แล้วก็ใส่ชื่อคือคอควายนะคะ ใส่ไว้ก่อนนะคะ คอควาย อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 อยู่นะคะนักเรียน จากนั้นนะคะนักเรียนขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะนะคะ ใช้ไม้ฉากของเรานะคะไม้ฉากรูปสามเหลี่ยมของเรามาวางที่ เส้นตรงกข โดยให้ วางนะคะเลข0นะคะของไม้ฉากอยู่ที่จุดขอบ้างค่ะตอนแรกวางที่จุดคอแล้ววัดไป5เซนติเมตรถูกไหมคะวางที่จุดกอแล้วก็วัดไป5เซนติเมตรแล้วก็ใส่คอควายไว้ใช่ไหมคะอันนี้คือขั้นที่1พอขั้นที่2ก็เลื่อนไม้ฉากมาที่จุดขอค่ะ โดยให้เลข0อยู่ที่จุดขอ แล้วก็ไม้ฉากตั้งฉากกับเส้นตรงกอขอไว้นะคะนักเรียนแล้วเราก็วัดขึ้นไปค่ะ5เซนติเมตรแล้วเราก็จุดไว้แล้วก็ใส่นะคะ ตัวงองูไว้นะคะใส่ตัวงองูไว้จุดแล้วก็ใส่ งองูไว้นะคะนักเรียน จากนั้นนะคะนักเรียนขั้นตอนที่3ค่ะ เราก็ลากเส้นตรงนะคะ1เส้นนะคะโดยลากจากจุดคอควายไปยังจุดงองูที่เราจุดไว้ค่ะนักเรียนเป็นเส้นตรงอีก1เส้นนั่นก็คือเส้นตรงคอควายงองูที่ขนานกับเส้นตรงกอขอโดยมีระยะห่างจากเส้นตรงกอขอก็คือ5เซนติเมตรนะคะนักเรียน แค่นี้เองนะคะนักเรียนเราก็สามารถสร้างเส้นขนานนะคะได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเป็นการสร้างเส้นขนานนะคะโดยเราจะทำการสร้างเส้นขนานนะคะให้ผ่านจุดที่โจทย์กำหนดนะคะนักเรียน ซึ่งการสร้างเส้นขนานนะคะให้ผ่านจุดที่โจทย์กำหนดนะคะจะมีวิธีการสร้างได้ทั้งหมด3วิธี นั่นก็คือวิธีที่1ค่ะ สร้างให้มีระยะห่างเท่ากัน วิธีที่2ค่ะสร้างมุมแย้งให้มีขนาดเท่ากัน วิธีที่3ก็คือสร้างมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางให้รวมกันแล้วได้180องศานะคะ มาดูนะคะการสร้างเส้นขนานนะคะให้ผ่านจุดที่กำหนดโดยเราจะสร้างโดยวิธีแรกกันนะคะนั่นคือสร้างให้มีระยะห่างเท่ากัน นะคะสร้างให้มีระยะห่างเท่ากัน โดยโจทย์บอกว่านะคะพิจารณาการสร้างเส้นตรง ให้ขนานกับเส้นตรง AB และผ่านจุด C โจทย์ก็จะมีเส้นตรง AB มาให้แล้วก็มีจุด C มาให้เราจะต้องสร้างเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นให้ขนานกับเส้นตรง AB และต้องผ่านจุด C ที่โจทย์กำหนดให้มานะคะนักเรียน โจทย์กำหนดให้มาเป็นแบบนี้ค่ะ มีเส้นตรง AB นะคะแล้วก็มีจุด C มาให้แบบนี้นะคะนักเรียน วิธีการขั้นที่1นะคะนักเรียนเราจะใช้ขอบนะคะของไม้ฉากไปทาบบนเส้นตรง AB ค่ะและวัดระยะห่างจากเส้นตรง AB ถึงจุด C นะคะพร้อมทำเครื่องหมายไว้บนไม้ฉากนะคะนักเรียน ดังรูปนี้เลยนะคะนักเรียน นำไม้ฉากไปวางทาบบนเส้นตรง AB โดยให้จุดศูนย์เนี่ยนะคะทาบลงไปนะคะบนเส้นตรง AB เลยแล้วก็ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ด้วยนะคะ จากนั้นเราก็วัดระยะห่างว่าเส้นตรง AB เนี่ยอยู่ห่างจากจุด C เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้บนไม้ฉากนะคะ สัญลักษณ์ไว้บนไม้ฉากรูปสามเหลี่ยมนะคะด้วยสัญลักษณ์สีอะไรก็ได้นะ เมื่อวัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปขั้นที่2กันนะคะนักเรียน ขั้นที่2นะคะนักเรียนเราก็เลื่อนไม้ฉากนะคะไปตามแนวเส้นตรง AB ค่ะนักเรียน ตอนแรกเราวางไม้ฉากนะคะให้ตั้งฉากเพื่อวัดระยะห่างจากจุด C เสร็จแล้วเราก็เลื่อนไม้ฉากนะคะเลื่อนลงมาทางฝั่งของ นะคะจุด B นะคะแล้วก็ให้ไม้ฉากนั้นนะคะตั้งฉากนะคะกับเส้นตรง AB นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็กำหนดจุด D ขึ้นมานะคะให้มีระยะห่างเนี่ยเท่ากับระยะห่างของจุด C ที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะเราก็จุดไปนะคะ แล้วก็ใส่ตัว D ไปนะคะนักเรียน จากนั้นขั้นที่3ค่ะนักเรียน เราก็จะเขียนนะคะ เส้นตรง CD ค่ะนั่นก็คือลากเส้นตรงที่ผ่านจุด C นะคะที่เราจุดไว้และผ่าน จุด D ที่เราจุดไว้นะคะจุด C ที่จดให้มาแล้วก็จุด D เนี่ยเราจุดไว้ใช่ไหมคะนักเรียนเราก็ลากเส้นตรงผ่านจุด2จุดนี้เราก็จะได้เส้นตรง CD นะคะเส้นตรง CD เกิดขึ้นซึ่งเส้นตรง CD นี้นะคะจะขนานกับเส้นตรง AB แล้วก็เส้นตรงที่สร้างมาผ่านจุด C ไหมคะผ่านจุด C ด้วยนะคะนักเรียนตามที่โจทย์บอกมานะคะ ต่อไปนะคะเป็นการสร้างเส้นขนานวิธีที่2นะคะให้ผ่านจุดที่กำหนดนะคะนั่นก็คือนะคะการสร้างเส้นขนานนะคะให้ผ่านจุดที่กำหนดโดยสร้างมุมแย้งให้มีขนาดเท่ากัน จากที่เราเรียนมาแล้วก็คือถ้าเส้นตรง2เส้นนะคะมีมุมแย้งภายในที่มีขนาดเท่ากันเส้นตรง2เส้นนั้นก็จะเป็นไงกันคะขนานกัน โจทย์แรกโจทย์ก็เหมือนอันที่แล้วนะคะ นักเรียนก็คือโจทย์ให้เส้นตรง AB มา แล้วก็ให้อะไรคะ ให้จุด C มานะคะ เราจะสร้างเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นที่ขนานกับเส้นตรง AB โดยผ่านจุด C นะคะ แต่วิธีการก็คือเราจะสร้างโดยให้มุมแย้งมีขนาดเท่ากันนะคะ นักเรียน ขั้นตอนแรกเลยนะคะนักเรียน โจทย์ให้มาคือเส้นตรงนี้ เส้นตรง AB เส้นนี้ถูกไหมคะ แล้วก็ให้จุด C มา เราก็นะคะเขียนเส้นตรงเลยค่ะ ผ่านจุด C มานะคะ ผ่านจุด C มาให้ตัดกับเส้นตรง AB ที่จุด D ใช้ไม้บรรทัดลากเส้นนะคะ ลากเส้นลงมาเลยนะคะ ยังไม่ต้องวัดมุมหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะนักเรียน ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดทาบที่จุด C แล้วลากลงมาผ่านจุด A ผ่านเส้นตรง AB ตัดกันที่จุด D ตรงนี้นะคะ ตัดกันที่จุด D ตรงนี้ จากนั้นขั้นตอนที่2ค่ะ ให้นักเรียนวัดมุมนะคะ วัดมุมค่ะ ขั้นตอนที่2ถึงจะวัดมุมนะคะ ให้นักเรียนวัดมุม D วัดมุม D คือมุมนี้ วัดมุม D วัด ADC วัดมุม D ว่ามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ โดยใช้ไม้ครึ่งวงกลมนะคะ การสร้างเส้นขนานนะคะ วิธีที่2นี้นะคะ โดยสร้างมุมแย้งให้มีขนาดเท่ากัน อุปกรณ์ที่ใช้เราจะใช้ครึ่งวงกลมนะคะ นักเรียน เวลาวัด เราจะวัดมุมของ ADC ใช่ไหมคะ ADC ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ AD แล้วก็ C ก็คือมุมนี้ถูกไหมนักเรียนมุมนี้ ดังนั้นในการดูครึ่งวงกลมศูนย์นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนถูกไหมคะ คือตรงนี้ เราก็ดูขึ้นไปค่ะ ไปถึงตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะได้ว่าได้เท่ากับ 75 องศาใช่ไหมคะ มุม D คือ 75 องศา เราก็วัดขนาดของมุม D ได้แล้วนะคะ ก็คือ 75 องศานะคะ นักเรียน ขั้นตอนต่อไปนะคะ นักเรียน ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ที่จุด C นะคะ เราจะสร้างมุม C นะคะ ให้มีขนาดเท่ากับมุม D ที่เราวัดไว้นะคะ นักเรียน ตรงจุด C นะคะ เราวัดมุม D ไว้เท่าไหร่นะนักเรียน ตะกี้นี้จำได้ไหมคะ 75 องศา ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ที่มุม C นะคะ ที่มุม C คือมุม ECD ที่มุมนี้ ECD คือมุมนี้ ทำไมต้องเป็นมุมนี้ที่ต้องวัด เพราะว่ามุมนี้เป็นมุมแย้ง ถูกไหมคะ เป็นมุมแย้งภายในของมุม D ถูกไหมคะ มันเป็นมุมแย้ง ภายในของมุม D เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวัดมุมนี้ ให้มีขนาดเท่าไหร่ ให้มีขนาดเท่ากับมุม D นั่นก็คือ 75 ถูกไหมคะ เราก็ใช้ไม้ครึ่งวงกลมนะคะของเรานะคะ วางทาบไปที่จุด C ที่เราจะต้องการวัดมุม ถูกไหมคะ ทาบลงไปบนเส้นนะคะ บนเส้น CD ทาบไปบนเส้น CD จุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมทาบที่จุด C ค่ะนักเรียน จากนั้นนะคะเราวัดมุมค่ะนักเรียน นะคะ วัดมุมนะคะ ECD นะคะให้ได้เท่ากับ 75 องศา เพราะฉะนั้น0ก็จะอยู่ข้างล่างถูกไหม นะคะ0อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่0อยู่ฝั่งนู้นนะมันคนละฝั่งกันถูกไหมคะถ้า0ด้านบนน่ะจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งไม่ถูกต้องดูที่0ด้านล่างนะคะฝั่งนี้ถูกไหมคะแล้วก็วัดไปค่ะนักเรียน 75 องศา เสร็จแล้วนักเรียนก็จุดไว้ค่ะ แล้วก็เขียนสัญลักษณ์ตัว E นะคะกำกับไว้ จากนั้นค่ะขั้นตอนที่ 4 นักเรียนก็ลากเส้นเลยค่ะ ลากเส้นตรงจากจุด C ไปจุด E ที่เราจุดไว้เห็นไหมคะลากไปเลยค่ะเราก็จะได้เส้นตรง CE นะคะเกิดขึ้น ซึ่งเส้นตรง CE ที่เกิดขึ้นจะขนานกับเส้นตรง AB เส้นตรงนี้กับเส้นตรงนี้นะคะจะขนานกัน และเส้นตรงที่เราสร้างขึ้นก็ผ่านจุดที่โจทย์กำหนดมาก็คือจุด C ที่โจทย์กำหนดให้ไว้ถูกไหมคะทำไมมันขนานกันเหตุผลก็คือมุมแย้งเป็นไงคะเนี่ยมุมแย้งมันมีขนาดเป็นไงกันคะตอนเราสร้างมุมแย้งมันมีขนาดเท่ากันนั่นก็คือ75องศามุมนี้ก็75องศาทำให้เส้นตรง2เส้นนี้เป็นไงกันคะนักเรียนขนานกันนะคะตามที่เราเรียนมานะคะว่าถ้ามุมแย้งภายในมีขนาดเท่ากันเส้นตรง2เส้นนั้นจะขนานกันนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนเป็นการสร้างเส้นขนานกันนะคะสร้างเส้นขนานให้ผ่านจุดที่กำหนดนะคะโดยวิธีที่3แล้วนะคะนักเรียนวิธีที่3นั่นก็คือสร้างมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางให้รวมกันแล้วได้180องศานะคะนักเรียนอันนี้คือ วิธีที่3แล้วนะคะเราเรียนมา2วิธีแล้ว ในเรื่องของการสร้างเส้นขนานให้ผ่านจุดที่กำหนดนะคะนักเรียน โจทย์เหมือนเดิมค่ะนักเรียน นั่นก็คือโจทย์มีเส้นตรง AB มาให้1เส้นนะคะ เส้นตรงนี้มาให้1เส้น เส้นตรง AB ให้1เส้น แล้วก็มีจุด C มาให้1จุด เราจะสร้างโดยวิธีที่3นะคะ นั่นก็คือสร้างมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางให้รวมกันแล้วได้180องศานะคะนักเรียน วิธีการขั้นที่1 เราก็นะคะ เขียนเส้นตรง1เส้นให้ผ่านจุด C เหมือนวิธีที่2เลยค่ะนักเรียน ลากนะคะ เส้นตรงจากจุด C ที่โจทย์ให้มาเนี่ย ลากลงมาให้ตัดกับเส้นตรง AB ที่โจทย์ให้มาผ่านตรงจุด D ค่ะ อันนี้คือขั้นที่1นะคะ สำหรับขั้นที่2ค่ะนักเรียน เหมือนเดิมค่ะ วัดมุม D นะคะ วัดมุม D แล้วก็วัดมุมนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วัดมุม ADC วัดมุมนี้ ถูกไหมคะ วัดมุมนี้ วิธีการวัดก็เหมือนเดิมนะนักเรียนนะคะ วัดมุมนี้ วัดเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเอาครึ่งวงกลมนะคะ ทาบที่จุด D คือ มุมที่เราต้องการวัดคือมุม D ใช่ไหม เราก็เอาครึ่งวงกลมตรงกลางทาบที่จุด D เสร็จแล้วเราก็วัดมุมค่ะ ADC เราก็ดูที่ศูนย์อยู่ทางไหน อยู่ข้างบนถูกไหม ก็วัดขึ้นไปเหมือนเดิม ได้เท่าไหร่ ได้ 75 แสดงว่ามุม D คือ 75 องศานะคะ เหมือนกับวิธีการที่2อยู่นะคะ ขั้นตอนที่1 ขั้นตอนที่2เนี่ยนะคะนักเรียน จากนั้นนะคะนักเรียนขั้นตอนที่3นะคะนักเรียน เราก็จะสร้างมุม C นะคะ มุม C นะคะ ให้มีขนาดนะคะ ตะกี้นี้เราวัดมุม D ใช่ไหมมุม D ตรงนี้นะคะ คือเท่าไหร่นักเรียน 75 จากนั้นเราจะสร้างมุม C ซึ่งเป็นมุมที่อยู่ ข้างเดียวกันบนเส้นตัดขวาง เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันบนเส้นตัดขวางก็คือมุมนี้ใช่ไหม เป็นมุมที่อยู่ข้างเดียวกันกับมุม D ถูกไหมคะ อยู่ข้างเดียวกันบนเส้นตัดขวาง เมื่อรวมกันแล้วต้องได้ 180 แสดงว่ามุมตรงเนี้ย เราต้องหาโดยวิธีการก็คือเอา 180 ลบออก 75 เพราะว่ามุมนี้มี 75 แล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่นักเรียน ก็จะได้เท่ากับ 105 องศา แสดงว่ามุม C ตรงนี้นะคะ มุม C ตรงนี้นะคะนักเรียน จะต้องมีค่าเท่ากับ 105 องศา 105 องศา จากนั้นเราก็สร้างเลยค่ะนักเรียน เอาครึ่งวงกลมมาทาบที่จุด C ตรงกลางทาบที่จุด C จากนั้นเราก็วัดมุมขึ้นไป DCE DCE แสดงว่าเราต้องนับ0ตรงนี้ถูกไหมคะ ขึ้นไปค่ะนักเรียนขึ้นไปให้ได้เท่าไหร่นักเรียน 105 ถูกไหมคะ 105 องศา เราก็จุดไว้ค่ะนักเรียน จุดไว้ตรงนี้นะคะวัดได้ 105 อยู่ไหนนักเรียนก็จุดไว้ตรงนั้นนะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 4 ค่ะนักเรียน นักเรียนลากเส้นเลยค่ะ ลากเส้น นะคะ E นะคะ จากจุด E ที่เราจุดไว้เนี่ย ลากผ่านจุด C ยาวมาเลยค่ะนักเรียน เราก็ลากผ่านจุด C ยาวมานะคะแล้วเราก็จุดนะคะ แล้วก็ใส่สัญลักษณ์อีกฝั่งหนึ่งไปเป็นตัว F เราก็จะได้เส้นตรง E F ถูกไหมคะ เส้นตรงนี้ เส้นตรง EF ที่ผ่านจุด C ซึ่งเส้นตรง EF ที่เราสร้างได้เนี่ย จะเป็นเส้นตรงที่ขนานกับเส้นตรง AB นะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามุมภายใน รวมกันแล้วได้ 180 ตอนแรกตรงนี้เราวัดได้เท่าไหร่นักเรียน ที่เราจำได้ไหมคะ 75 ใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้เราก็วัดไปเท่าไหร่คะนักเรียน 105 เมื่อเอา 105 บวก 75 ก็ได้ 180 แสดงว่าเส้นตรง AB กับเส้นตรง EF ขนานกันและผ่านจุด C ตามที่โจทย์กำหนดด้วยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียน เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่2คือเล่มนี้นะคะนักเรียน โดยให้นักเรียนนะคะเปิดไปที่หน้า 58 หน้า 60 แล้วก็หน้า 62 นะคะนักเรียน เป็นเรื่องของการสร้างเส้นขนาน นะคะ โดยสร้างนะคะ ผ่านจุดนะคะที่โจทย์กำหนดมา สร้างผ่านจุด ที่โจทย์กำหนดมา โดยหน้า 58 เนี่ยนักเรียน เป็นการสร้างเส้นขนานนะคะ นักเรียนต้องสร้างเส้นขนานอีก1เส้น ให้ผ่านจุดที่โจทย์กำหนดมานะคะ โดยใช้ระยะห่างนะคะ ในหน้า 58 เนี่ยนักเรียนก็คือวิธีการที่1ของเรานะคะ วิธีที่1 นักเรียนจำได้ไหมมี3วิธีอะค่ะ การสร้างเส้นขนานผ่านจุดที่กำหนด วิธีที่1นะคะ ก็คือการใช้ระยะห่างนะคะ นักเรียนใช้ระยะห่าง อุปกรณ์ที่นักเรียนจะใช้นี่นักเรียนต้องใช้อะไรคะนักเรียนไม้ฉากถูกไหมคะ ไม้ฉากรูปสามเหลี่ยมนะคะ ในการสร้างเส้นตรง เพื่อให้ขนานนะคะ กับเส้นตรงที่โจทย์ให้มา แล้วก็ผ่านจุดที่โจทย์กำหนดให้มา นักเรียนดูวิธีการสร้างของครูนะคะ แล้วนักเรียนลองทำดูในหน้า 58 แต่สำหรับในหน้า 60 ในหน้า 60 จะเป็นการสร้างเส้น ตรงที่มาขนานกับเส้นตรงที่โจทย์ให้มานะคะ กับเส้นตรงที่โจทย์ให้มานะคะ โดยนะคะสร้างผ่านจุดที่โจทย์กำหนดให้ โดยใช้วิธีที่ 2 เห็นไหมโจทย์ให้มานะ ระบุว่านักเรียนจะต้องสร้างโดยใช้มุมแย้งนะคะ นั่นก็คือวิธีที่ 2 ของเรานะคะ ก็คือการใช้อะไรคะ ใช้มุมแย้ง สร้างโดยการใช้มุมแย้ง เป็นวิธีที่2นะคะ ในเรื่องของการสร้างเส้นขนานนะคะ ให้ผ่านจุดที่กำหนดนะคะ ให้ผ่านจุดที่กำหนด และต่อไปค่ะนักเรียนหน้า 62 เป็นการสร้างเส้นขนานนะคะ ให้ผ่านจุดนะคะ สร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้มาและผ่านจุดที่กำหนด นะคะ โดยหน้า 52 เนี่ย เราจะใช้วิธีที่ 3 วิธีสุดท้ายตัวอย่างสุดท้ายที่ครูอธิบายไปเลยนะคะ นักเรียน โดยใช้อะไร วิธีที่ 3 เนี่ย ใช้มุมภายใน ถูกไหมคะ ใช้มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน มุมภายในที่อยู่ ข้างเดียวกัน ข้างเดียวกัน บนเส้นตัดขวางค่ะ บนเส้นตัดขวาง ซึ่งเราจะต้อง มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันเนี่ย บนเส้นตัดขวางเนี่ย เราจะต้องรวมกันแล้วได้เท่าไหร่นักเรียนได้ 180 ใช่ไหมคะ เหมือนตัวอย่างที่ครูอธิบายวิธีการสร้างนะคะ เส้นตรงนะคะ ที่ขนานกับเส้นตรงที่โจทย์ให้มาและผ่านจุดที่โจทย์กำหนดให้มา ในหน้า 58 นะคะ ใช้วิธีที่ 1 อุปกรณ์ก็คือไม้ฉากรูปสามเหลี่ยม ในหน้า 60 วิธีการสร้างเส้นตรงให้ผ่านจุดที่กำหนดโดยใช้มุมแย้ง เราจะใช้อุปกรณ์ก็คือครึ่งวงกลม และหน้า 62 นะคะ การสร้างเส้นตรงให้ผ่านจุดนะคะ การสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรงที่โจทย์กำหนดให้มาและผ่านจุดที่โจทย์กำหนด โดยวิธีที่ 3 นั่นก็คือใช้มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันบนเส้นตัดขวาง ต้องรวมกันแล้วได้ 180 นะคะ นักเรียนอุปกรณ์ที่ใช้นั่นก็คือ ครึ่งวงกลมเหมือนกัน วิธีที่ 2 กับวิธีที่ 3 เนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้จะเหมือนกันนะคะ นักเรียนนั่นก็คือครึ่งวงกลมนะคะ นักเรียนให้นักเรียนลองสร้างเส้นขนานดูนะคะ นักเรียนจากวิธีการสร้างที่ครูอธิบายไปในคลิปข้างต้นนะคะ นักเรียนลองสร้างเองนะคะ ในหน้า 58 หน้า 60 และหน้า 62 วันนี้จะมีงานให้นักเรียนทำทั้งหมด 3 หน้านะคะ นักเรียน เมื่อนักเรียน ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งลงไปในโน้ตวิชาคณิตศาสตร์ของวันที่ 14 มกราคมนะคะ นักเรียน มีทั้งหมด 3 หน้า แต่ถ้านักเรียนนะคะยังทำไม่เสร็จในวันนี้นักเรียนไม่เป็นไรเนาะ เพราะเราจะมีเสาร์อาทิตย์อีกถูกไหมคะ นักเรียนก็จะใช้ช่วงเวลาหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ มาทำก็ได้นะคะ นักเรียนไม่จำเป็นจะต้องทำเสร็จในชั่วโมงเนาะ เพราะว่ามันมีเยอะนะคะ 3 หน้านะคะ มีทั้งหมด 3 หน้านะคะ ถ้าทำไม่เสร็จนักเรียนก็สามารถทำต่อในวันเสาร์วันอาทิตย์ได้นะ เพราะว่าครูเห็นว่านะคะ วันต่อไปก็คือวันเสาร์อาทิตย์นะคะ นักเรียนก็ยังมีเวลาอีกนะคะ นักเรียนครูก็เลยให้การบ้านนะคะ ทั้งหมด 3 หน้าเลยนะคะ นักเรียน เราก็จบนะคะในหน่วยนะคะที่ 6 ไปแล้วนะคะ ในเรื่องของเส้นขนานนะคะ นักเรียน ในการเรียนแต่ละครั้งนะคะ ในเวลานักเรียนเข้าเรียนนะคะ ในคลิปเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยคะถ่ายรูปขณะที่นักเรียนนั่งทำแบบฝึกหัดหรือนักเรียนนั่งศึกษาคลิปวิดีโอก็ได้นะ วันหนึ่งเนี่ยถ่าย 1 รูปนะคะ ส่งเข้าไปในโน้ตวิชาคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ นักเรียนเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันนะคะ ว่านักเรียนได้เข้าเรียนวิชาคณิตศาสตร์จริงนะคะ อาจจะเป็นการเข้าเรียนตรงตามเวลาตามตารางเรียนนะคะ ก็ได้ หรือว่านักเรียนมาตามเรียนทีหลังนะคะ ก็สามารถถ่ายรูปนะคะ ส่งเข้าไปในโน้ตได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องส่งนะคะในชั่วโมงนั้นเลยนะคะ ส่งตามมาทีหลังก็ได้ ถ้านักเรียนไม่มีเวลาที่จะเรียนตามตาราง หรือไม่พร้อมที่จะเรียนตามตาราง นักเรียนอาจจะเรียนช่วงเย็นนะคะ ผู้ปกครองกลับจากที่ทำงาน นักเรียนก็ถ่ายรูป1รูปนะคะ ขณะที่นักเรียนนั่งเรียนคณิตศาสตร์อยู่นะ เพื่อเป็นหลักฐานการเข้าเรียนนะคะ นับชั่วโมงการเรียนให้กับนักเรียนนะคะ นักเรียน เราก็จบไปแล้วนะหน่วยที่ 6 นะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะคะ ในหน่วยที่ 7 นะคะ ของวิชาคณิตศาสตร์ ขอให้นักเรียนขยันและตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ